สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆลุงป้าน้าอามิตรรักนักสะสม เหรียญเก่าแบงก์เก่าทุกท่านวันนี้กษาปณ์เมืองสยามนะครับก็มากับเหรียญทั้งหมด15บาทนะครับก็เป็นเหรียญ10บาท1เหรียญและก็เหรียญ5บาทอีก1เหรียญนะครับ ว่าเหรียญทั้ง2เหรียญนี้มีความน่าเก็บสะสมมากน้อยขนาดไหนนะครับวันนี้กษาปณ์เมืองสยามก็จะนำเอาข้อมูลต่างๆเนาะมาฝากพี่ๆน้องๆลุงป้าน้าอาทุกท่านแล้วก็คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายที่กำลังดูอยู่เช่นเดียวกันนะครับก็ขอกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ให้กำลังแรงใจกษาปณ์เมืองสยามในการทำคลิปวิดีโอต่างๆนะครับถ้าเกิดว่า มีอะไรที่จะให้กษาปณ์เมืองสยามนั้นปรับปรุงช่อง นะครับปรับปรุงในการรีวิวต่างๆก็ฝากคอมเมนต์เข้ามานะครับพี่น้องกษาปณ์เมืองสยามพร้อมที่จะปรับปรุงแก้ไขสำหรับข้อมูลต่างๆนะครับหรือว่าการรีวิวเหรียญต่างๆให้กับพี่ๆน้องๆขอบพระคุณทุกๆท่านที่ให้เกียรตินะครับและก็ให้ คำแนะนำเข้ามานะครับซึ่งวันนี้เราก็ไปที่ข้อมูลของเหรียญทั้งสองเหรียญเลยนะกันนะครับพี่น้อง เรามาพูดคุยที่เหรียญ5บาทก่อนแบบนี้ นะครับปีพศนี้ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคา สูงนะครับพี่น้องสูงมากนะครับถ้าเรา บอกที่ราคาหน้าเหรียญเนี่ย และเปรียบเทียบกับราคาการประเมินของเขาเนี่ยโอ้โหแตกต่างกันแบบโดยสิ้นเชิงเลยนะพี่น้องแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงนะครับราคาหน้าเหรียญเพียงแค่5บาทเท่านั้นเอง นะครับแต่เหรียญปีพศนี้ก็ยังอุตส่าห์ ขึ้นมาติดท็อปซะงั้น นะพี่น้อง ขึ้นมาติดท็อปแล้วก็พี่น้องดูที่ลักษณะของเหรียญถือว่าเป็นเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามอีกเหรียญปีพศหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญของรัชกาลที่9รุ่นใหม่นะครับซึ่งมีขนาดที่บางนั่นเองนะพี่น้องมีขนาดที่บางแล้วก็มีลวดลายต่างๆที่โดดเด่นและสวยงามอย่างมากเลยทีเดียวภาพประธานด้านหน้าเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9และก็ระบุภูมิพลอดุลยเดชรัชกาลที่9ภายในวงขอบนะครับและก็ลักษณะขอบเหรียญนั้นด้านในก็จะเป็นลักษณะเก้าเหลี่ยมวงขอบเป็นเฟืองหยาบโดยรอบนะครับพี่น้องเป็นเฟืองหยาบนะครับเฟืองหยาบโดยรอบนะครับสภาพของเขาถือว่าสมบูรณ์นะครับเหรียญ5บาทนั้นถือว่าสมบูรณ์อย่างมากเลยทีเดียวส่วนด้านหลังนะพี่น้องพี่น้องสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่า นะครับสังเกตเห็นอะไรหรือเปล่านะครับ ความสวยงามนะพี่น้องความสวยงามของพระอุโบสถนั่นเองเนาะ จะมีความแตกต่างกันระหว่างเหรียญรุ่นใหม่และเหรียญรุ่นเก่านะครับลวดลายนั้นจะแตกต่างกันโดยสิ้นเชิงความลึกความคมชัดต่างๆจะแตกต่างกันแต่เหรียญรุ่นใหม่นี้จะมีความสวยงามไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็สมน้ำสมเนื้อกับ รุ่นของเขานะครับแล้วก็ขนาดและน้ำหนักของเขานั่นเองนะพี่น้องแบบของเขาก็เลยอาจจะมีตัวอักษรอะไรต่างๆลวดลายต่างๆนั้นอาจจะน้อยลงนะครับก็เลยให้เราได้เห็นในรูปลักษณ์ที่ พอเพียงนะพี่น้อง เหรียญพอเพียงเลยทีเดียวนะครับรูปร่างลักษณะนะครับลวดลายแบบพอเพียงนะพี่น้อง คิดได้ไงเหรียญแบบพอเพียงนะครับพี่น้องปีพ.ศ. 2552 ติดอันดับท็อปนะครับพี่น้องติดอันดับ3ของเหรียญรุ่นใหม่นะครับอันดับ3นะครับ ที่มียอดการผลิตถึง 308,283,000 เหรียญด้วยกันนะครับพี่น้อง แต่ราคาการประเมินนั้นถึง100 บาทเลยทีเดียวนะครับ100 บาทต่อเหรียญนะครับ UNC เนาะ นะครับนั่นคือราคาของเขานะครับซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเหรียญที่มีราคาการประเมินที่สูงอย่างมากเลยทีเดียวส่วนเหรียญนี้ นะครับพี่น้องเหรียญนี้ไม่ได้น้อยหน้า ในปีพ.ศ.ใดเช่นเดียวกันสำหรับเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับแต่ส่วนลวดลายหรือว่าการสึกหรออะไรต่างๆนั้นก็ยังถือว่า ยังน่าเก็บสะสมอยู่นะยังน่าเก็บสะสมนะครับพี่น้องถึงแม้ว่าจะมีลวดลายที่สึกหรออยู่บ้าง แต่ก็ขนาดนี้ก็ยังน่าเก็บสะสมถ้าเราเห็นในปีพ.ศ.ของเขานะครับภาพประธานด้านหน้าเหมือนกันนะครับเป็นพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่9นะครับเหรียญนี้ยังไม่พอเพียงเท่าไหร่นะครับ หลายๆคนต้องการอยู่เหมือนกันนะครับ ยังมีความต้องการอยู่เหมือนกัน <coughs> เขายังมีความต้องการอยู่เหมือนกันสำหรับเหรียญปีพ.ศ.นี้วงขอบเราจะเห็นได้เอกลักษณ์ต่างๆของเหรียญชนิดราคา10 บาทรุ่นเก่านะครับมีความโดดเด่นและความสวยงามส่วนการระบุนั้นจะระบุเหมือนกันเหรียญ5 บาทเหรียญ10 บาทนะครับแตกต่างกันที่ดีไซน์เนาะวงขอบเป็นเฟืองสลับเรียบนะครับพี่น้องเป็นเฟืองสลับเรียบและก็ด้านหลังนั้นเราจะเห็นได้เป็นรูปพระปรางวัดอรุณราชวรารามนะครับพระปรางนะครับซึ่งยังถือได้ว่ามีความโดดเด่นและความสวยงามนะครับเป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามของเหรียญชนิดราคา10 บาทนะครับและก็พระปรางนี้นะครับยังเป็นสถาปัตยกรรม อันดับหนึ่งของประเทศไทยนะครับเป็นสถาปัตย์ที่ใหญ่ที่สุดของประเทศไทย แห่งหนึ่งเหมือนกันนะครับ ภายในวงขอบนะครับภายในวงขอบนั้นเหรียญ10 บาทจะระบุเหมือนกันนะครับแต่จะแตกต่างที่ดีไซน์เหรียญรุ่นเก่ารุ่นใหม่ปีพุทธศักราช 2545 นะครับ ปี 45 เนี่ยเป็นอีกปีพศหนึ่งและหลายคนก็ยังคงมองหาเช่นเดียวกันนะครับก็ถือว่าเป็นเหรียญที่มีราคาสูงอีกนะครับ เป็นเหรียญที่มีราคาสูง แต่ถ้าเทียบกับชนิดราคาของเขาแล้วนะครับ ถือว่าสูงนะ นะครับสำหรับเหรียญปีพศ 2545 ผลิตออกมาถึง 61,333,000 เหรียญด้วยกัน นะครับ ส่วนการประเมิน UNC นั้นอยู่ที่ 120 บาทต่อเหรียญ นะครับ สูงกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัวนะครับ พี่น้อง สูงกว่าหน้าเหรียญหลายเท่าตัว หน้าเหรียญมีราคาเพียงแค่ 10 บาทนะครับ แต่เขาประเมิน UNC เอาไว้ถึง 120 บาทด้วยกันนะครับ พี่น้องก็อยากจะให้เก็บในลักษณะเหรียญที่มีความโดดเด่นและความสวยงามสำหรับเหรียญทั้ง 2 ปีพศนะครับ ในอนาคตนั้นอาจจะเป็นต้นทุนที่ดีให้กับพี่ๆน้องๆในวันข้างหน้าก็เป็นได้ ใครจะไปรู้ว่า 2 เหรียญนี้จะมีราคาที่มากขึ้นนะครับ อาจจะเป็นหลักร้อย หลักพัน หลักหมื่น หลักแสน หลักล้าน ก็เป็นไปได้ หรือว่าอาจจะมีราคาเพียงแค่หน้าเหรียญ ก็ไม่มีใครคาดเดาได้ในอนาคตนะครับ อนาคตยังมาไม่ถึงนะพี่น้อง ก็ฝากพี่ๆน้องๆไว้เพียงเท่านี้พบกันใหม่คลิปหน้ากษาปณ์เมืองสยาม ขอกราบสวัสดีครับ